รายการต่อไปโปรดติดตามชม World สามร้อยหกสิบ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวต่างประเทศใน World สามร้อยหกสิบ กับดิฉันเนตันเจริญค่ะ คุณผู้ชมคะรัสเซียนับว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่การระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานถึง สิบ วันแล้วนะคะ ทำให้ขณะนี้รัสเซียเองมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลก เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาค่ะ และล่าสุดก็การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ได้ระบาดไปยังทำเนียบเครมลินแล้วนะคะ โดยนายดมิทรี เปสคอฟ ที่เป็นโฆษกของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เป็นพนักงานรายที่ห้าแล้วนะคะ ที่ประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในทำเนียบเครมลินค่ะ โดยตัวนายดมิทรี เปสคอฟ ได้แถลงเมื่อวันอังคารนะคะว่าตัวเขาได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสในประเทศเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า สองแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ คน ทำสถิติสูงที่สุดเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาค่ะ สำนักข่าวทาสรายงานว่านายเปสคอฟ ซึ่งดำรงตำแหน่งโฆษกประธานาธิบดีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้กล่าวว่าตัวเขาได้พบกับประธานาธิบดีปูตินเป็นการส่วนตัวครั้งล่าสุดเมื่อกว่าหนึ่งเดือนก่อน และขณะนี้ก็ได้พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนางทัตยานา นาฟกา ภรรยาของนายเปสคอฟ ก็ได้แถลงผ่าน Instagram ว่าตัวเธอก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย นายเพสคอฟเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียคนที่ห้าแล้วค่ะ ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อจากนายกรัฐมนตรีมิฮาเอล มิชูสติน ที่ติดเชื้อไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน จากนั้นก็มีนายโอลกา ลูบิโมวา รัฐมนตรีวัฒนธรรม ติดเชื้อตามมา เช่นเดียวกันกับนายวลาดิเมียร์ ยาคูเชฟ รัฐมนตรีก่อสร้างและรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่ง ประธานาธิบดีปูตินซึ่งปฏิบัติหน้าที่ระยะไกลจากบ้านพักนอกกรุงมอสโก และจัดการประชุมหลายครั้งผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพิ่งประชุมแบบพบหน้ากันกับนายอีกอร์เซชิน ประธานบริษัทรอสเนฟ ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซียเมื่อเช้าวันอังคาร แต่ทำเนียบเครมลินแถลงว่าสุขภาพของนายปูตินยังคงแข็งแรงและได้รับการดูแลป้องกันเป็นอย่างดีค่ะ และประธานาธิบดีเองก็ได้แถลงผ่านสถานีโทรทัศน์เมื่อวันจันทร์ว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องยกเลิกมาตรการคุมเข้มอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังจากประกาศล็อกดาวน์ประเทศมานานถึงหกสัปดาห์ บังคับให้ประชาชนต้องทำงานจากที่บ้าน และปิดธุรกิจห้างร้านต่างๆเป็นการชั่วคราว โดยจะกลับมาเปิดโรงงานโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหนักและแรงงานก่อสร้างกลับไปทำงานได้อีกครั้งในเช้าวันอังคาร เพราะถือว่าเป็นภาคส่วนที่สำคัญต่อเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม นายปูตินก็ยังให้อิสระและอำนาจของแต่ละแคว้นตัดสินใจ ในการกำหนดมาตรการควบคุมต่างๆขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ในกรุงมอสโกเมืองหลวงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสั่งให้ล็อกดาวน์ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมแต่ประชาชนจำนวนมากพากันคิดว่าการประกาศของปูตินเป็นการยกเลิกมาตรการคุมเข้มแล้วนะคะจึงได้มีรถยนต์เนี่ยออกมาวิ่งอยู่บนถนนและประชาชนก็ออกมาใช้ชีวิตตามท้องถนนกันมากขึ้น สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในรัสเซียมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นจนทะยานขึ้นสู่อันดับสองของโลกโดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า หนึ่งหมื่น คนเป็นระยะเวลา สิบ วันติดต่อกัน แต่แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้นเป็นอันดับสองของโลกแต่จำนวนผู้เสียชีวิตในรัสเซียมีเพียง สองพันหนึ่งร้อยสิบหก คนเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะคะเมื่อเทียบกับหลายประเทศในยุโรป ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลได้กล่าวว่าโครงการตรวจหาเชื้อในหมู่ประชาชนในวงกว้างทั่วประเทศซึ่งขณะนี้ตรวจไปแล้วกว่า ห้าล้านแปดแสน คนทำให้อัตราการเสียชีวิตในรัสเซียอยู่ในระดับต่ำแต่หลายคนก็เชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงน่าที่จะสูงกว่านี้มากค่ะ จากเรื่องราวของทำเนียบเครมลินมาตามกันต่อสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวของสหรัฐกันบ้างนะคะหลังจากที่โฆษกของรองประธานาธิบดีสหรัฐนายไมค์เพนซ์ถูกประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งล่าสุดเองหลายๆคนก็มีความเป็นห่วงถึงสุขภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐซึ่งขณะนี้อยู่ในวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะและล่าสุดรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าตัวเขาเองจะรักษาระยะห่างทางสังคมไม่เข้าใกล้นายโดนัลด์ทรัมป์เป็นระยะเวลาหลายวันเนื่องจากความเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ โฆษกประจำทำเนียบขาวนางสาวเคลลี่แมคเคนานีได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนเมื่อวันอังคารโดยเธอระบุว่ารองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ของสหรัฐขณะนี้กำลังรักษาระยะห่างทางสังคมจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นเวลาหลายวันเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่ อาจจะเกิดขึ้น
We hope for a peaceful transition to democracy.
หลังจากที่แพทย์ตรวจพบว่าโฆษกประจำตัวของนายเพ
But as President Trump has made clear,
นซ์ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งนี้นายเพนซ์ไม่ปรากฏตัวในระหว่างการแถลงข่าวของทรัมป์ที่ลานสวนกุหลาบโรสการ์เด้นภายในเขตทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันเมื่อวันจันทร์ และเขาก็ยังไม่ได้เข้าร่วมการประชุมที่ทำเนียบขาวกับคณะเจ้าหน้าที่ของกองทัพและฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐเมื่อวันเสาร์หลังจากผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของนางสาวเคที่มิลเลอร์โฆษกประจำตัวของนายเพ นซ์ปรากฏเป็นบวก
I don't think the system broke down at all.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะคะ
One person tested positive, surprisingly, because uh,
โดยโฆษกประจำทำเนียบขาว นางสาวแมคเค
uh, the previous day
นานีเปิดเผยอีกด้วยนะ คะว่ารองประธานาธิบดีเพนซ์จะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเลือกเองว่าจะรักษาระยะห่างทางกายภาพกับประธานาธิบดีทรัมป์เป็นเวลาหลายวันและนายเพนซ์ก็จะเป็นผู้ตัดสินใจอีกทีว่าจะยุติการรักษาระยะห่างกับนายทรัมป์เมื่อไหร่ค่ะ
testing for
ยังคงติดตามสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากันต่อนะคะ นายแอนดรู คูโอโม ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กได้ออกมาประกาศว่าที่จริงแล้วโควิด สิบเก้า เข้าสู่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาจากเที่ยวบินจากทางประเทศแถบยุโรปไม่ใช่ทางจีนที่เป็นต้นแหล่งของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ พร้อมกันนี้ยังได้มีการกล่าวโจมตีไปยังรัฐบาลของสหรัฐด้วยนะคะว่าประกาศระงับเที่ยวบินจากยุโรปช้าเกินไปจนทำให้เกิดการระบาดเป็นวงกว้างและทำให้นิวยอร์กเป็นรัฐที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงที่สุดในสหรัฐค่ะ นายคูโอโมกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเมื่อวันจันทร์อ้างผลการศึกษาวิจัยว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่เข้าสู่รัฐนิวยอร์กในระหว่างเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากหลายประเทศในยุโรปพร้อมกันนี้ได้กล่าวโจมตีรัฐบาลกลางสหรัฐที่ตัดสินใจห้ามการเดินทางจากยุโรปช้าเกินไปทำให้ประชาชนประมาณ สองล้านสองแสน คนเดินทางโดยเครื่องบินจากยุโรปเข้าสู่สหรัฐผ่านสนามบินหลายแห่งของรัฐนิวยอร์กและรัฐนิวเจอร์ซีย์ในช่วงสองเดือนแรกของปีนี้ก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะประกาศปิดเขตแดนด้านยุโรปในเดือนมีนาคม นายคูโอโมกล่าวอีกด้วยค่ะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรัฐนิวยอร์กล่าสุดมีแนวโน้มลดลง แต่นับถึงวันที่สามพฤษภาคมการระบาดในรัฐอื่นๆก็ยังคงสูงขึ้นดังนั้นเขาจึงต้องปรับขั้นตอนอย่างระมัดระวังในการอนุมัติให้ธุรกิจในเขตรัฐนิวยอร์กเปิดกิจการได้ใหม่โดยพิจารณาจากสถานการณ์ในรัฐอื่นๆที่เปิดใหม่เร็วเกินไปค่ะ พักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอเมริกาใต้กันบ้างนะคะชิลีกำลังจะกลายเป็นประเทศที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หลังจากตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันหญิงชราที่สเปนที่มีอายุมากถึงหนึ่งร้อยสิบสามปีเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หายจากอาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันต่อใน World สามร้อยหกสิบ ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุเจ็ดสิบแล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีก จะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะ แล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดู แล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลย จนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรกลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราคอดี้พลัสสองกล่องและถุงผ้ารักโลกหนึ่งใบ รวมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก ลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตราคอดี้พลัสสองกล่องและถุงผ้ารักโลกหนึ่งใบ รวมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า
พำนักท่านนายอำเภอ เลียวเหวินฟงจะฟ้องร้องหยางเสี่ยปิงลักพาลูกสาวเจ้ามีหลักฐานอะไรเหรอ
เรียนใต้เท้า พ่อบ้านของข้าคือพยานที่ดี
ใช่ครับใต้เท้าเรื่องนี้ข้าน้อยเห็นมากับตาตัวเองวันนั้นคุณชายหยางอยู่หลังบ้านเราได้พาคุณหนูของเราไปอะครับ
นิวสิบแปด
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ World สามร้อยหกสิบ ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ในประเทศชิลีกันหน่อยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่ชิลีพบยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ล่าสุดตัวเลขสะสมของผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า อยู่ที่ราวๆ สามหมื่นสองพัน คนค่ะทำให้ผู้นำของชิลีออกมาประกาศเตือนนะคะว่าประเทศกำลังเข้าสู่จุดที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า สูงที่สุดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ ประธานาธิบดีเซบาสเตียน ปินเยราแห่งประเทศชิลีได้ออกเตือนในวันอังคารที่ผ่านมาว่าชาวชิลีกำลังจะเผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเลวร้ายที่สุดภายในระยะเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ หลังจากที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่า สามหมื่น รายแล้ว โดยในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า ประธานาธิบดีบอกว่าทางประเทศชิลีกำลังจะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทายระบบสาธารณสุขของประเทศมากที่สุดในรอบหลายทศวรรษ โดยนายปินเยราแถลงถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์ สวนทางกับการแถลงการช่วงปลายเดือนเมษายน ที่เขาประกาศแผนให้ชาวชิลีกลับไปทำงาน รวมทั้งค่อยๆเปิดโรงเรียนและร้านค้า ทั้งที่สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่แน่นอน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอย่างหนัก นายปินเยร่าเรียกร้องให้ประชาชนอย่าแตกตื่นกับเรื่องการระบาดมากเกินไป เพราะอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในประเทศยังถือว่าต่ำที่สุดในภูมิภาคลาตินอเมริกา และชิลีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีอัตราการตรวจโรคสูงที่สุด ทั้งนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชิลีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นับตั้งแต่ย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ล่าสุดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สามร้อยสามสิบห้า ศพ โดยผลสำรวจจากโรงพยาบาลต่างๆ ในกรุงซานติอาโก พบว่าชิลีเหลือเครื่องช่วยหายใจให้ใช้งานเพียงแค่หนึ่งในสี่ของทั้งหมดที่มีเท่านั้น ทำให้เกิดความกังวลว่าระบบสาธารณสุขของเมืองอาจจะพังทลายในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูข่าวดีจากทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ กันบ้างนะคะ หลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกพุ่งสูงเกินกว่า สี่ ล้านคนแล้ว ก็เริ่มมีการทดลองค้นคว้าวิจัยในเรื่องของยาที่จะนำมาใช้รักษาผู้ป่วยนะคะ ล่าสุดก็มีการศึกษายาถึง สี่ถึงห้า ขนาดด้วยกันค่ะ ที่เขาบอกว่าสามารถจำกัดระยะเวลาและความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ซึ่งทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ถือว่าเป็นผู้นำโลกในการพัฒนาวัคซีน การทดลองและยาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับป้องกันตรวจวินิจฉัยและรักษาอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งการแพร่ระบาดก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อล่าสุดอยู่ที่ราวๆ สี่ล้านสามแสนคน เสียชีวิตแล้วเกือบ สามแสน คนนะคะ โฆษกขององค์การอนามัยโลกนางสาวมาร์กาเร็ต แฮร์ริสได้เปิดเผยในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันอังคารว่าการทดลองวิจัยของ ดับเบิลยู เอช โอ พบยาบางขนาดที่สามารถจำกัดความรุนแรงและระยะเวลาของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นฆ่าหรือว่าหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ได้ ซึ่งทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองก็คาดหวังว่าการทดลองจะได้ผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่นานนี้นะคะ โดยวัคซีนและยาประมาณ สี่ถึงห้า ขนาดดูเหมือนว่าจะเพิ่มความหวังในการรักษาโควิด สิบเก้า มากที่สุด นางสาวแฮร์ริสไม่ได้ระบุชื่อวัคซีนหรือว่ายา สี่ถึงห้า ขนาดนี้นะคะ แต่บริษัท Gilead Science แห่งสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยว่ายาต่อต้านไวรัสเรมเดซิเวียร์ที่เคยใช้รักษาอีโบลาที่ทางบริษัทเนี่ยเป็นผู้พัฒนาขึ้นมา สามารถช่วยให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หายป่วยได้เร็วยิ่งขึ้น ดับเบิลยู เอช โอ แถลงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าการพัฒนาวัคซีนรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้ผลอาจจะต้องใช้เวลายาวนานอย่างน้อย สิบสอง เดือนค่ะ ไปต่อกันที่ประเทศสเปนนะคะ เป็นข่าวดีค่ะ เพราะว่าคุณทวดหญิงที่มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ปี เป็นอีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้รับการรักษาจนหายดีแล้วนะคะ ซึ่งคุณทวดเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของประเทศหลากหลายเหตุการณ์ด้วยกัน ไล่เรียงมาตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่สเปน สงครามการเมืองสเปน และล่าสุดก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสเปนค่ะ โดยคุณทวดรายนี้มีชื่อว่านางมาเรียบรานียาสนะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากสเปนประกาศปิดประเทศเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะแต่หลังจากกักตัวรักษาพยาบาลหลายสัปดาห์คุณทวดก็มีอาการที่ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็หายจากอาการติดเชื้อล่าสุดเธอมีอาการของโรคเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ โดยการหายป่วยครั้งนี้ก็หมายความว่าคุณทวดรายนี้มีชีวิตผ่านพ้นหายนะภัยครั้งใหญ่ของโลกถึงสาม ครั้งด้วยกัน
Passen els anys però Maria Branyas no perd la curiositat ni l'alegria.
นับ ตั้งแต่การระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สเปน
Aquest dimecres va complir cent tretze anys i va conviure per arribar al títol de persona més gran de Catalunya.
ระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
Una vida carregada de vivències,
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกประมาณ ห้าสิบล้านคนติดเชื้อ
moltes millors, altres pitjors.
ประมาณห้า
Ella té clar, però, que encara ha estat els seus millors moments.
ร้อยล้าน คน ต่อ มาก็เป็นเหตุการณ์สงครามกลางเมืองสเปนระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สอง ล้านคน จนล่าสุดก็เป็นการระบาดของโควิด สิบเก้า
Des de fa uns anys viu a Olot, a la tangència del túnel, on segueix viu el dia a dia amb tranquil·litat.
ซึ่งล่าสุดมีผู้ ติดเชื้อทั่วโลกกว่า สี่ล้าน สามแสน คนเสียชีวิตเกือบ สามแสน คนแล้วนะคะ
Caminar,
คุณทวดบรานิยาสเกิดที่เมืองซานฟรานซิส
pensar, resar,
โก
i ja està.
รัฐ แคลิฟอร์เนียของ
La Maria reconeix, però, no tenir el secret de viure tants anys amb més o menys salut.
สหรัฐเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้อพยพตามคุณพ่อของ เธอซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวชาวสเปนมาอยู่ที่จังหวัดชิโรนาแคว้นกาตาลุญญา
No crec que hi hagi cap És la vida que tens una bona metodologia,
ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสเปน
que suporta tot, no has estat mai malalt.
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยคุณทวดได้แต่งงานมีลูก สามคน
Això també és important.
รวมถึงคนหนึ่ง ขณะนี้ยังคงมีชีวิตอยู่
I com cada quatre de març, una part de la seva família, els que poden acostar-se fins a la capital d'Argentina, porten ramallets de regal i refrits per celebrar un any més la femella.
นะคะอายุเพิ่งจะ ครบแปด สิบหกปี มีหลาน สิบเอ็ดคน หลานคนโตอายุ หกสิบปีค่ะ และคุณทวดก็ยังมีเหลนอีก สิบ สามคนด้วยนะ
Amb tants anys, però, un perd el compte.
คะ คุณทวดปรา ณียาสใช้
Són moltes les generacions que van passant en tot aquest temps.
ชีวิตช่วง ยี่สิบปีที่ผ่านมา ที่บ้านพักคน
Una de les seves filles és la Maria Teresa, que té vuitanta-sis anys, naixida Teresa Salamanca.
ชราในเมืองอูลอต จังหวัดชิโร นา โดยเมื่อ ปีที่แล้วเธอให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเกี่ยวกับเคล็ดลับในการมีอายุยืนยาวว่าก็ไม่ได้ มีอะไรมาก
Sis, demà més de cent anys,
เพียงแค่มีชีวิต
quan era encara una nena, i és que una de les seves grans virtuts és la gran memòria que conserva.
อยู่ต่อไปเรื่อยๆเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าคุณทวดรายนี้เป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในสเปนเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเอเชียกันบ้างรวมถึงเหตุการณ์บุกโจมตีโรงพยาบาลในอัฟกานิสถานที่ทำให้ผู้นำอัฟกันต้องออกมาประกาศรุกฆาตกลุ่มก่อการร้ายค่ะกลับมาติดตามรายละเอียดกันใน World สามร้อยหกสิบ ค่ะ
ฉันเก็บเงินเตรียมพร้อมให้ลูกตั้งแต่เล็กๆ แต่ลูกเล็กป่วยง่าย เงินที่เก็บได้ ต้องหมดไปกับค่ารักษา
หมออยู่ไหนคะ
รักษาลูกได้ไม่เดือดร้อนเงินเก็บแม่พร้อมเสมอด้วยไทยประกันชีวิตเพื่อลูกสุดรักเมื่อลูกนอนโรงพยาบาลจากห้าโรคที่พบบ่อยในเด็กรับเงินชดเชยสูงสุดวันละ สี่พัน บาทหรือนอนจากโรคอื่นๆรับเงินชดเชยสูงสุดวันละ สองพัน บาทนานต่อเนื่อง สามร้อยหกสิบห้า วันโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ศูนย์
รินกินข้าวได้แล้วลูก
เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เรามีเงินให้ด้วยวงเงินค่ารักษาสูงสุดครั้งละ หนึ่งแสน บาทไม่ต้องสำรองจ่าย
แม่ ถ้าหนูจะต่อมหาลัย แม่จะส่งไหวไหมอะ
พร้อมเพื่ออนาคตลูกพิเศษสุดตลอดสัญญารับเงินคืนรวมสูงสุด เจ็ดแสน บาทโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ศูนย์ ไทยประกันชีวิตเพื่อลูกสุดรักสมัครได้ตั้งแต่ลูกอายุ หนึ่ง เดือนถึง สิบห้า ปีเบี้ยเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าร้อย กว่าบาทประกันสำหรับเด็กที่ดูแลครบทุกด้านเจ็บป่วยด้วย ห้า โรคที่พบบ่อยในเด็กนอนโรงพยาบาลรับเงินชดเชยสูงสุดวันละ สี่พัน บาทนอนโรงพยาบาลจากโรคอื่นๆรับเงินชดเชยสูงสุดวันละ สองพัน บาทอุบัติเหตุให้วงเงินค่ารักษาสูงสุดครั้งละ หนึ่งแสน บาทมีเงินคืนตลอดสัญญารับเงินคืนสูงสุดถึง เจ็ดแสน บาทโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ศูนย์
ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน แม่จะอยู่เคียงข้างลูก และจะส่งลูกให้ถึงฝั่งฝัน
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ World สามร้อยหกสิบ ค่ะ ช่วงนี้ไปดูสถานการณ์ในสิงคโปร์กันหน่อยนะคะ เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อภายในหมู่แรงงานที่อาศัยอยู่ในหอพักคนงานเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดสถานการณ์เริ่มนิ่งแล้วนะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ภายในหอพักคนงาน ราวๆ เจ็ดร้อย คนต่อวัน ทำให้ทางรัฐบาลของสิงคโปร์ประกาศว่าจะนำคนงานทั้งหมดกว่า สามแสน คนเนี่ยมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และตรวจสุขภาพโดยรวมก่อนที่จะอนุญาตให้กลับไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ โดยทางรัฐบาลเองก็ได้เตรียมตรวจร่างกายแรงงานอพยพกว่า สามแสนสองหมื่นสามพัน คนที่อาศัยอยู่ในหอพักคนงานที่แออัดเป็นแหล่งระบาดใหญ่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์ โดยขณะนี้ผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์อยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สถิติผู้ติดเชื้อสูงที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่พักอาศัยรวมกันอยู่ในหอพักคนงานที่สกปรกและไม่ถูกสุขลักษณะแต่ผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์ขณะนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะคะ มีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น รัฐมนตรีสาธารณสุขของสิงคโปร์กันคิมยองแถลงว่าศูนย์เฉพาะกิจป้องกันโควิด สิบเก้า ของสิงคโปร์ได้กำหนดแผนการเพื่อที่จะอนุญาตให้แรงงานอพยพที่อาศัยอยู่ในหอพักคนงานมาตรวจร่างกายให้ทราบผลอย่างชัดเจนก่อนที่พวกเขาจะกลับไปทำงานเมื่อถึงเวลาผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แต่ตัวเขาเองบอกด้วยนะคะว่าอัตราการติดเชื้อในหอพักคนงานตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วนะคะลดลงเหลือประมาณวันละเจ็ดร้อยคนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจากมากกว่า หนึ่งพัน คนในช่วงปลายเดือนเมษายนค่ะ รัฐมนตรีสาธารณสุขสิงคโปร์เตือนว่าอัตราการติดเชื้อจะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปเพราะมีการตรวจหาเชื้อเพิ่มมากขึ้นซึ่งขณะนี้มีแรงงานประมาณ สามหมื่นสองพัน คนที่ได้รับการตรวจหาเชื้อแล้วและยังคงต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ในการตรวจนะคะ แต่ธุรกิจบางอย่างในสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมซักรีดและอาหารสัตว์เปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่สถานที่ทำงานส่วนใหญ่และโรงเรียนขณะนี้ก็ยังคงปิดอยู่ยังมีการห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้านภายใต้มาตรการควบคุมการระบาดของไวรัสที่จะบังคับใช้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ จากสถานการณ์ในสิงคโปร์มาติดตามที่ประเทศอินโดนีเซียกันบ้างค่ะอินโดนีเซียพบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สองรายแรกเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมและยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะนี้ผ่านหลัก หนึ่งพัน คนแล้วนะคะหลายๆฝ่ายยังคงเป็นห่วงกันถึงจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าทางรัฐบาลของอินโดนีเซียเองจะประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แบบค่อยเป็นค่อยไปภายในประเทศค่ะ อัตราการเสียชีวิตในอินโดนีเซียสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่พบผู้เสียชีวิตสองรายแรกเมื่อสองมีนาคมที่ผ่านมานะคะขณะนี้แซงหน้าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกยกเว้นประเทศจีนที่เป็นต้นแหล่งของการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขในฐานะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจต่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า อินโดนีเซียนายอักมัดยูเรียนโตเปิดเผยเมื่อวันอังคารว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สิบหก คนในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน กับอีก เจ็ด คนภายในประเทศและมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มอีก สี่ร้อยแปดสิบสี่ คนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน สูงสุดเป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากสิงคโปร์แม้ว่ามาตรการข้อจำกัดทางสังคมของอินโดนีเซียเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า จะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้แต่พลโทโดนีโมนาโด ประธานศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจต่อต้านโควิด สิบเก้า อินโดนีเซีย กล่าวเมื่อวันอังคารว่าประชาชนอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี จะได้รับการผ่อนผันให้กลับเข้าทำงานได้ใน สิบเอ็ด ภาคธุรกิจ ครอบคลุมไปถึงภาคความมั่นคงและกลาโหม สาธารณสุข อาหารการเงินการสื่อสารและการขนส่ง โดยพลโทโมนาโดได้กล่าวว่าเหตุผลของการตัดสินใจผ่อนคลายข้อจำกัดทางสังคมบางส่วนเพื่อเป็นการป้องกันการปลดพนักงานครั้งใหญ่ ซึ่งจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ หายไปนานเลยนะคะสำหรับม็อบที่ประท้วงต่อต้านรัฐบาลฮ่องกงค่ะ ล่าสุดเองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการนัดรวมตัวกันอีกครั้งนะคะทำให้เจ้าหน้าที่จับกุมผู้ประท้วงได้มากถึง สองร้อยสามสิบ คน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง ครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะ หลังจากที่มีการชุมนุมใหญ่ทางการเมืองเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ สำนักงานตำรวจฮ่องกงออกแถลงการเรื่องการจับกุมประชาชน สองร้อยสามสิบ คน ทั้งชายและหญิงอายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปี ฐานร่วมกันก่อความไม่สงบตามสถานที่สาธารณะ และละเมิดมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยการรวมตัวจัดแฟลชม็อบตามศูนย์การค้าหลายแห่ง และถนนหลักหลายสาย เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านคณะผู้บริหารฮ่องกง ทั้งนี้มีรายงานการประทะกันด้วยนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุม ซึ่งกลับมารวมตัวกันเป็นครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปี นับตั้งแต่การประท้วงครั้งใหญ่เมื่อกลางปีที่ผ่านมา เพื่อต่อต้านร่างกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน เบื้องต้นมีการนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล สิบแปด คน ขณะที่ตำรวจเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าหนึ่งในผู้ถูกจับกุมเป็นชายอายุ ยี่สิบสอง ปี ครอบครองอาวุธอันตราย แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามกันต่อสำหรับเหตุการณ์การก่อการร้ายในอัฟกานิสถานกันบ้างนะคะ ล่าสุดเองมีการบุกโจมตีโรงพยาบาลผดุงครรภ์ทำให้มีแม่และเด็กเสียชีวิตหลายคนนะคะ และยังมีอีกหนึ่งกลุ่มก่อการร้ายไปบุกโจมตีระเบิดฆ่าตัวตายที่งานศพของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ค่ะทำให้ประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานนายอัชราฟกานีประกาศรุกฆาตกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เพื่อความสงบสุขภายในประเทศค่ะ โฆษกกระทรวงมหาดไทยอัฟกานิสถานเปิดเผยว่ากลุ่มคนร้ายไม่ทราบสังกัดพร้อมอาวุธครบมือเลยนะคะไปบุกโจมตีโรงพยาบาลผดุงครรภ์บาชีขนาดหนึ่งร้อยเตียงในกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศแพทย์ไร้พรมแดนหรือ เอ็ม เอส เอฟ ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก ศพรวมถึงคุณแม่สองคนและทารกแรกคลอดของทั้งสองคน รวมทั้งพยาบาลอีกหลายคนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สิบห้า คน เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ และในวันเดียวกันเองก็มีรายงานคนร้ายมือระเบิดฆ่าตัวตายดึงชนวนระเบิดสายคาดโจมตีกลางงานศพนายตำรวจระดับสูงในจังหวัดนันกาฮาทางภาคตะวันออกติดเขตแดนปากีสถานทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ศพบาดเจ็บอีก หกสิบแปด คนเบื้องต้นยังไม่มีกลุ่มใดออกประกาศแสดงความรับผิดชอบแต่กลุ่มตอลิบันซึ่งเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบขนาดใหญ่ในอัฟกานิสถานปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงทั้งสองเหตุการณ์นี้ ซึ่งทางประธานาธิบดีอัชราฟกานีแห่งอัฟกานิสถานออกคำสั่งให้กองทัพปรับเปลี่ยนนโยบายเป็นเชิงรุกจากเชิงรับที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามลดความรุนแรงในประเทศที่บอบช้ำจากสงครามสู้รบเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ World สามร้อยหกสิบ ประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตาม ดิฉันเนตันเจริญและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่อง นิว สิบแปด จะทำการย้ายโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรดปรับจูนเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่เพื่อการรับชมที่ต่อเนื่อง สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ